ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทำการตัดหัวเดิมทิ้งไปก่อน ซื้อมาตั้งแพง <laughs> สวัสดีครับ ผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นการติด USB สำหรับชาร์จมือถือนะฮะใน CT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะ อันนี้เป็นของแต่งจากทางญี่ปุ่นนะฮะ ยี่ห้อ Kijima นะครับ ราคาประมาณ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ เยนนะฮะ ลองคูณดูแล้วกันนะครับว่าราคาประมาณเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันต้องติดยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรให้เราบ้างนะฮะ อันนี้คืออุปกรณ์ของทาง Kijima นะครับ คือถ้าเป็นตัวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีซ็อกเก็ตสำหรับการใช้ตัวนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นคล้ายๆ ถ้าเป็นภาษาช่างก็คือสาย Y socket ไม่ต้องทำการตัดต่อสายสามารถเสียบเข้ากับสายเดิมของตัวรถ แต่ว่ารถของ ซี ที ไทยเนี่ยไม่มี เดี๋ยวผมขึ้นรูปทิ้งไว้แล้วกันนะฮะว่าซ็อกเก็ตแบบนี้ของรถญี่ปุ่นเขาเป็นยังไงนะฮะ ตัวเวอร์ชันที่ขายที่ญี่ปุ่น ทำไมของไทยไม่ให้เราก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าที่พักเท้าก็ไม่ให้เรามา อันนี้เป็นคู่มือนะฮะในการประกอบอ่ะดูในนี้ก็ได้เนี่ยเขาจะมีซ็อกเก็ตมาให้ชุดหนึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยเราไม่มีมันจะเป็นสีฟ้าๆเดี๋ยวตอนแกะออกมาจะชี้ให้ดูว่ามันไม่มีจริงๆนะฮะแล้วก็มีวิธีประกอบว่าประกอบยังไงนะฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ มาดูที่ตัวปลั๊กดีกว่าว่าทำไมมันแพงจังเลยตั้งพันกว่าบาท ถ้าเราซื้อ USB จีนได้ไหมอ่ะอันเท่านี้ แล้วฝาปิดมันเริ่มเทิมเลยเราแกะให้ดูก่อน เนี่ยมันจะประมาณเนี้ยเพลินๆเหมือนคล้ายๆของที่เป็นจีนขายนะฮะแต่ว่าด้วยฝากันน้ำเนี่ยบอกเลยว่าของญี่ปุ่นดีกว่านะฮะเพราะว่าในเพจของ CT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็มีหลายคนที่บ่นๆกันว่าน้ำเข้าตรงนี้แล้วเป็นสนิมนะฮะแต่ฝาเขาเนี่ยเขากันหมดเลย ยังไงน้ำก็ไม่เข้า อ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีประกอบกันครับในจุดแรกนะฮะจุดที่ติดตั้งคือบริเวณแผงคอนะฮะข้างๆกับรูกุญแจนะฮะ มันจะเป็นฝายางอยู่แล้วก็เอามือดันขึ้นมา เรียบร้อยง่ายไหม ตัวชุดที่เขาให้มาเนี่ยมันสามารถที่ติดกับแฮนด์บาร์ข้างบนลักษณะแบบนี้ได้ แต่เราไม่เอานะฮะเราจะทำการติดไว้ในจุดที่เขาทำมาให้แล้วล่ะให้เราทำการปลดมันก่อนเพื่อเอาด้ามที่จับกับแฮนด์บาร์เนี่ยออกนะฮะเราก็เอาฐานมันออก หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการร้อยสายเข้าไป ในรูเลยนะฮะเนี่ยร้อยเข้าไปแบบนี้ อ่ะประมาณนี้ตัวล็อกตัวนี้ที่เราแกะมาเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ทำการร้อยเข้าไปจากปลายสายที่มันโผล่มานะฮะ ร้อยเข้าไปลักษณะแบบนี้ เราก็ทำการขันเข้าไปเอาให้แน่น โอเคน่าจะแน่นแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปจ้ำสายกันต่อนะฮะเราต้องทำการแกะโคมไฟหน้าออกมาก่อนเป็นน็อตสี่แฉกนะฮะน็อตหัวแฉกธรรมดาขันสองจุดนะฮะตรงนี้กับตรงนี้ ต่อมานะฮะก็ดึงไฟหน้าเนี่ยออกมาตรงๆได้เลย ซึ่งรถตัวนี้มันติดตะแกรงหน้ามาจะดึงยากนิดหนึ่งส่วนปลั๊กด้านหลังเนี่ยจะเห็นสีเทาๆอยู่นะฮะใช้วิธีการบีบนะฮะบีบบนล่างนะฮะ บีบไว้แล้วก็ดึงออกมา ไฟหน้าก็เก็บไว้ถ้าดูจากกล้องเนี้ย มันไม่มีปลั๊กสีน้ำเงินเห็นไหม ถ้าเป็นตัวญี่ปุ่นมันจะมีปลั๊กอีกเส้นหนึ่งออกมาแล้วเราก็ใช้ตัวแปลงที่เขาให้มาได้ แต่พอมันไม่มีเนี่ยเราต้องทำการจ้ำไฟกับตัวเนี่ยปลั๊กสีดำที่เอาไว้คุมไฟหรี่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสวิตช์ที่เราติดกันไปเนี่ยมันจะทำงานก็แต่เมื่อเราบีบกุญแจนะฮะบีบกุญแจปุ๊บไฟหรี่ติดไฟก็จะไปเลี้ยงสายเส้นนี้ด้วยวิธีเอาสายเส้นนี้เข้ามานะฮะมันจะมีรูอยู่ด้านหลังร้อยมันเข้ามา แล้วมันจะมาโผล่ด้านหน้าแบบนี้ ไม่ต้องดึงเข้ามาสุดนะฮะให้มันมีจังหวะโค้งๆทิ้งไว้กันน้ำไหลเข้ามาในนี้นะฮะพื้นฐานสายไฟง่ายๆฮะขั้วบวกเนี่ยจะเป็นสีแดงขั้วลบกาวเนี่ยจะเป็นสีดำสีแดงเนี่ยเราจะเข้ากับตัวปลั๊กส่วนสีดำเนี่ยเราจะไปเข้ากับกาวรถก็คือตัวถังรถผมเอาตรงนี้แล้วกันใกล้ๆก็คือตรงแตรนะฮะก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทำการตัดหัวเดิมทิ้งไปก่อน ซื้อมาตั้งแพง <laughs> พันกว่าบาทจ้าตัดทิ้งแล้ว ประมาณนี้แล้วเราก็ต้องปอกตัวนี้ออกนะฮะสายหุ้มตัวนี้เอาประมาณนี้แล้วกันนะเมื่อกี้กรีด mark ไว้แล้ว เดี๋ยวเราเอาออกมาทำข้างนอกแล้วกันรู้สึกว่าทำข้างในมันติดขอบ ถ้าเป็นสายของจีนเนี่ยมันก็ไม่จะไม่มีตัวนี้มาให้ก็ทำงานเร็วหน่อย แต่พอเป็นสายญี่ปุ่นเนี่ย มันก็ต้องทำการปรับแต่งนิดนึง อืมประมาณนี้ตรงที่เราตัดมาเนี่ยมันจะดูไม่สวยงามใช่ไหมฮะเราก็เอาเทปพันสายไฟเนี่ยพันเก็บงานไว้นิดนึงแล้วทีนี้เราก็เอาสายสองเส้นนะฮะย้อนกลับเข้าไปใหม่ ให้มันงอนิดนึงอ่าจะได้น้ำจะได้ไม่ไหลย้อนเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวสายสีแดงเนี่ยไปพ่วงกับปลั๊กสีดำใช่ไหมตามที่แจ้งไว้เราก็ปลดสายสีนี้ดำออกมาก่อน อ่าได้แล้วเราจะไปพ่วงกันที่สายเส้นนี้นะฮะสายสีดำเหลืองเนี่ยมันจะมีอยู่เส้นนี้เราต้องเอาสายสีแดงเนี่ยไปพ่วงกับตรงนี้อ่ามีคนทำมาแล้วนะฮะหลายคนก็อาจจะใช้วิธีการแหย่เข้าไปตรงนี้แล้วค่อยเอาปลั๊กมาเสียบแต่ของผมจะทำวิธีการเอาสายเนี่ยไปพ่วงจากด้านด้านท้ายมาเลยเข้าไปข้างในนะฮะเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ แล้วตัวปลั๊กก็จะไม่เสียรูปด้วยเพราะว่าถ้าเรามีอะไรไปค้ำไว้ตรงนี้เนี่ย เวลาเราเสียบปลั๊กเข้าไปเดี๋ยวปลั๊กมันจะเสียรูปเดี๋ยวเราจะทำการแกะตัวหางปลาเนี่ยออกจากปลั๊กก่อนนะฮะสังเกตดูนะฮะตรงนี้มันจะมีตัวบ่าเข้าไปอยู่ ทุกจุดเลยปลั๊กนี้ก็จะมีบ่าตรงนี้ปลั๊กฝั่งขวาก็จะมีบ่าตรงนี้ปลั๊กบนก็จะมีบ่าด้านล่างหาอะไรแหลมๆฮะแหลมๆแข็งๆแทงเข้าไปแทงเข้าไปเลย ขยับได้นิดนึงนะแล้วก็ไปแทงรูอื่นต่อเพราะว่าสายสามเส้นนี้เขาพันมาด้วยเทปไว้ด้านหลังเราจะดึงออกมาทีละเส้นไม่ได้เราต้องแทงออกแล้วให้มันออกมาพร้อมกันทีเดียวสามเส้นเลย เรียบร้อยออกมาแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการปอกสายสีแดงเพื่อไปพันกันเนี่ยไอ้สายสีดำเหลืองเส้นนี้ มีครีมปอกสายไฟก็ใช้กันไปนะใครไม่มีก็เอาคัตเตอร์ปอกได้นะครับพอได้มาปุ๊บเราก็มาพันไว้กับหางปลาเส้นนี้สีดำเหลืองเนี่ยเอามาพันๆไว้ พันไว้ลักษณะแบบนี้ก็ได้เหมือนฝากกันไว้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาปลั๊กกลับมาเสียบไว้ที่เดิมดึงออกมาจากรูไหนก็เข้าไปรูนั้นนะฮะ เนี่ยพอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ดันหางปลากลับมันจะมีเสียงแก๊ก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 นิดหนึ่ง มันก็จะโผล่มาประมาณเนี้ย แล้วถ้ากลัวสายมันหลุดใช่ไหมกลัวว่าพันหางปลาไม่ได้แล้วก็เอาเทปพันสายไฟเนี่ยเทปดำพันตรงนี้อีกสักชั้นหนึ่งเล็กๆไว้กันมันหลุดออกมาแล้วทีนี้ถ้ารถเรามีปัญหาแล้วเข้าศูนย์ไปกลัวมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟแล้วก็ถอดออกได้ เพราะว่าเราไม่ได้ไปตัดสายไฟอะไรเขาก็เลยนะฮะอันนี้เราก็พันเก็บไว้แล้วพอเราเสียบปลั๊กดำกลับไปเนี่ยมันก็จะเสียบง่ายเพราะมันไม่มีอะไรไปยุ่งกับทางทางเข้ามันเลย เนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ซ่อนๆไว้ส่วนสายสีดำเนี่ยเดี๋ยวเราเอาออกมานะฮะแล้วไปเข้ากับตรงนี้ เดี๋ยวเราทำการดึงมันออกมาก่อนย้อนมันออกมาเพราะว่าเราต้องเอาไปอ้อม เข้ากาวที่ตัวถังรถนะฮะ จริงๆจะเข้าจุดอื่นก็ได้นะแต่ว่าจุดตรงแตรเนี่ยมันเป็นจุดยอดนิยมร้อยออกมาแล้วก็เข้า เข้าตรงแตรตัวเนี้ยวิธีเข้าก็ง่ายๆนะฮะถ้าเอาให้สวยงามแข็งแรงก็ไปซื้อหางปลามาตัวหนึ่งนะครับปอกสายติดตรงนี้แล้วเสียบเข้าไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูก่อนอื่นก็ปอกสายมันออกมาก่อน เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็เอาหางปลาที่เราซื้อมาเนี่ย ใส่เข้าไปแล้วก็ใช้คีมย้ำนะฮะกดลงไป เมื่อเราย้ำหางปลาให้เข้าที่เรียบร้อยแล้วดูสวยงามเราก็ทำการพันเทปพันสายไฟไว้นิดหนึ่งให้มันดูมีความเรียบร้อยขึ้นอีกหน่อยหนึ่งอันนี้จะพันไม่พันก็ได้นะฮะแต่อันนี้ผมว่าผมพันไว้หน่อยดีกว่าต่อมาแล้วก็ปลดน็อตที่แตะออก ใช้บล็อกเบอร์สิบนะฮะ แล้วเราก็เอาหางปลาเราเมื่อกี้วางเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาน็อตยัดลงไปเลย มันก็จะดูมั่นคงแข็งแรงกว่าการเอาสายไฟเปล่าๆไปพันที่หัวน็อตนะฮะหลังจากนั้นก็ขัดแน่น เมื่อตอนแรกที่เราเอาออกมานะฮะเราก็ยัดกลับไปที่เดิม แบบนี้ ส่วนวิธีใส่ไฟเนี่ยข้างบนจะมีเดือยอยู่นะฮะใส่อย่างนี้นะฮะเอาเดือยเนี่ย คล้องไปที่กรอบ ขอบโคมไฟก่อน แล้วค่อยดันด้านล่างเข้าไป ปึ๊บมันจะเข้าพอดีเลยสุดท้ายเราก็ทำการขันน็อตนะฮะทั้งสองฝั่งซ้ายขวา เดี๋ยวผมขันจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน โอเคเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเทสกันดูเปิดฝาออกมา บิดสวิตช์ บิดปุ๊บไฟหรี่ติดปั๊บตัวนี้ก็จะติดตามนะฮะเป็นสีเขียวๆลองใช้ดูซิว่าชาร์จไฟได้ไหม อ่ะเรายืมมือถือทีมงานมาเพราะว่ามือถือของผมเองเนี่ยกลายเป็นกล้องไปแล้วเสียบปั๊บ ชาร์จ ใช้งานได้แล้วฟีเจอร์เด็ดของเขานะฮะของตัวญี่ปุ่น Kijima เนี่ย สมมุติว่าเราเปิด on ปุ๊บ สังเกตที่ฝานะไม่มีไฟนะแต่ถ้าเราเปิดปุ๊บ มีไฟแต่ถ้าเราปิดเนี่ยมันจะมีไฟดวงเขียวๆอยู่ ยังเห็นอยู่แต่ถ้าเราปิดฝาลงไปปุ๊บไฟดับตัดการทำงานด้วย ไม่สิ้นเปลือง ต่อให้เปิดไฟเข้ามาเลี้ยงก็จริงนะฮะแต่ถ้า เราไม่ได้เปิดจุกยาเนี่ยมันก็จะไม่ทำงาน ดีอ่ะสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกยังไงก็รบกวนฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ